เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผม MiNETInGCHz เราจะมาเล่นเกม PUBG Mobile กัน เย่เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะฮะเราไปลงที่ไหนกันดีฮะเราไปลงโพชิงกิกันดีไหมไม่น่ารอดนะฮะโพชิงกิเราไปลงที่เมืองเยอะๆบ้านเยอะๆแล้วก็ไม่มีคนอยู่แล้วกันโอเคนะฮะเราเจอบ้านหนึ่งหลังนะฮะหวังว่าจะมีของดีๆของโคตรเยอะเลยโอเคนะฮะตอนนี้เราเจอแต่กล้องแต่ไม่เจอปืนนะฮะเก็บไปก่อนนะฮะอาจจะเจอปืนก็ได้นะฮะข้างล่างอ่ะไม่ก็บ้านที่สองโอเคนะฮะเราเจอบ้านสีฟ้ากันแล้วโอ้ตอนนี้นะฮะเรากำลังหาปืนกันอยู่อ่าจังหวะนี้นะครับเราเจอแต่ magazine เก็บไปก่อนนะฮะโอ้นี่มัน sniper sniper ก็ยังดีนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยอ่ะต่อไปเราไปเจอโอ้ยโอ้โอ้ตกใจหมดเลยโผล่มาเงียบๆนี่ไม่พูดไม่จากันเลยโอเคเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วเราไปดูบ้านหลังนี้กันเลยหรือไม่ดูดีไม่ดูแล้วกันเมื่อกี้ศัตรูมันโผล่มาจากประตูนี่นะเออเอ๊ะเออเก็บไปก่อนเผื่อจะมีประโยชน์กับเราตอนนี้ red zone นะฮะเออตอนนี้ red zone แล้วนะฮะเราอยู่ในโซน red zone แต่ว่าทำไมกูมาอยู่ริมวงได้วะโอเคนักกีฬาคนนี้นะครับกำลังวิ่งรอบสนามสามสิบรอบนะครับไม่ธรรมดาเดี๋ยวผิดอันผิดอันตอนนี้นะครับผมกำลังจะวิ่งเข้าไปในตอนเอ่อกลางวงนะฮะไม่ใช่ตอนสิเรียกว่ากลางวงโอเคนะครับเราเจอกระเป๋าศพนะครับข้างหน้านู้นนะครับเพราะว่าผมฆ่ามันเอง <laughs> โอเคนะครับเราจะถึงเป้าหมายที่เรา mark ไว้แล้วนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นต้นต้นไม้ตรงนี้นะครับเรามาฟาร์มตรงต้นไม้ดีไหมเห็นไหมครับตรงต้นไม้จริงด้วยโอ้สุดยอดไปเลยนะครับเราอยู่ตรงกูจะวิ่งมาทำเฮ้ยสิ่งที่ผมเจอคือเรือขับได้ไหมเนี่ยมันขับมาได้ไหมเนี่ยโหมันขับได้จริงๆด้วยเดี๋ยวลองขับดูโอ้ตอนนี้อู้เลี้ยวเดี๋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 ยวชิบหายแล้วโอเคนะผมเจออีกลำหนึ่งโอ้โอเคเมื่อผมเจออีกลำหนึ่งผมก็ขับไปเลยนะครับผมคราวนี้ผมถอยหลังนะฮะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายแต่มันมีแต่เลี้ยวขวานะครับอย่างที่สิริพูดเอ๊ะตรงนู้นมันก็มีเรืออีกลำหนึ่งนี่หว่าเออถ้าเรือคันนี้มันพังแล้วก็สำรองได้ถูกไหม โอเคนะครับ จังหวะนี้ผมเจอโขดหินนะครับ เดี๋ยวผมจะว่ายไปตอนนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนโขดหินนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปบนบกนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวโขดหินมันก็มันบกไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับผม อันนี้มันเป็นไม่น่าใช่โขดหินนะ มันเป็นภูเขาหินเลย จังหวะนี้นะครับ เกิดปัญหาแล้วนะครับ มันขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ โอ้มันขึ้นไม่รอดนะฮะ ตอนนี้ เอ่อ มัน พอพยายามจะปีนมันก็ปีนไม่ได้ไง แล้วถ้ามันขึ้นไม่ได้ กูจะมาทำแห้วอะไรวันเนี้ย โอเค ผมเจอโขดหินที่ใหม่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นมันไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะว่ายขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่ขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อไปก็แค่กระโดดขึ้นไปจบไหม อืม มันก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีแหละ แล้ววันนี้คุณจะได้ขึ้นบกขึ้นเขาไหมเนี่ย โอเค ผมขึ้นได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้หุ้ยกว่าจะขึ้นได้ ว่าแต่เรืออยู่ไหนกะจะ bye bye เรือสักหน่อย เรือหาย ช่างมัน โอเค ช่างหัวเรือแล้วก็ไปที่กลางวงกันเลย ไปเลย เฮ้ยทุกคน ผมว่าผมเจอคนนะ ด้วยมันขับรถไปแล้วน่ะ เดี๋ยวผมจะยิงมันสักหน่อย ไหน ยิงมันดิ เดี๋ยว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 มันมันมันจะขึ้นมาชนกูเปล่าเนี่ยว้ายลบลบลบเอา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 เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห มันมากันทั้งสองคน งั้นรีบเพ่นก่อนดีกว่านะ ก่อนที่จะสายไป เอ้ย ตาย โอ้โห ได้ที่สิบสาม เกือบจะ top สิบแล้วเนี่ย โอ้ มาตายตอนนี้